ท่านด้วยนะก็อยู่ผม O P R นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟนะฮะก็เป็นเซิร์ฟนะฮะเขาเลยให้เราไปชื่อกันนะผมเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะก็
ค่ะ
เข้าไปกันเลยนะฮะ
เราไป
โอ้ยเสียงอะไร
ไม่เห็นไม่เสร็จแน่
ศูนย์จุดสี่ภาคไทยมันก็จะมีเสียงด้วยนะฮะ
ของที่อนุญาตให้มาโกหกที่ไหน
ขอรบกวนด้วยนะฮะโอ้ยปิดเสียงกันเลยเฮ้ยไม่รู้เปลี่ยนให้ อ่าก็จะทิ้งไว้ให้นะฮะถ้าใครดูไม่ทันนะฮะก็ดูใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะ อ่าก็กด มันจะเขียนคำว่าใหม่เนี่ยนะฮะก็กดเข้าไป
ถ้างั้นน่ะพวกเราไปกันเถอะ
แล้วก็เนี่ยครับเป็นลูกศรเลยลูกศรอะไรไม่รู้นะฮะเนี่ย
เดี๋ยวอีกสักพักนางจะบอกว่าคุณมา
แล้วก็ชื่ออะไรก็ได้นะฮะก็
ต้องมั่นใจ รออยู่แถวนี้ก่อน จนกว่าจะเห็นว่าของถึงมือตำรวจ
เออก็เออเออเออ เจอ the fact เออ fact โอ้ยแหลกดิ อ่ะเขียนตามผมแล้ว O C O C S P dot ไอจุด อืมอืม N S
ที่ว่าของที่มันจะไปเอา
โทรเลยปะ
มันเป็นอะไรพี่
จุดเน็ต
ถ้าจะให้เดา
ไม่ต้องไปทำอะไรมันกดเข้าไปเลยครับ
มันน่าจะเป็นของที่ใช้เล่นงานผู้บัญชารถได้
add server เลย ก็จะมาสอนสมัครด้วยนะฮะเซิร์ฟนี้สมัครหรือเปล่าไม่รู้นะฮะผมก็ ไม่ได้เข้ามาตั้งนานแล้วนะฮะก็
เอาละยังไงเตรียมตัวให้พร้อมนะ ไม่แน่
ก็ขออภัยด้วยนะมันแหลกขนาดนี้
มีการปะทะกับคนร้าย
อ่ามาแล้วนะฮะก็เป็น เนี่ยนะฮะก็จะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะฮะก็เข้ากดเข้าไปกันเลยนะฮะ อ่ะก็ โอ้ย ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนไปได้นะฮะก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้ล่างคลิปไว้ให้นะฮะ ไม่ครับก็โหลดในสี่สามเก้านะฮะก็พิมพ์เข้าไป ใน Google เลยนะฮะก็ อ่ะก็รอมันน้อยนะฮะ อ่ะก็เข้ามานะฮะมันให้ รหัส
แยกย้ายไปตรวจ
ที่จะสมัครอ่ะก็ จุด register โอ้ยโอ้ย register แล้วก็อีก หมายเลขอะไรก็ได้ ศูนย์ สมัครเรียบร้อย สมัครสมาชิกเรียบร้อยอ่ามันก็จะได้แบบนี้นะฮะก็
พี่เที่ยง ของขวัญชิ้นใหญ่เลยนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอ้แหลกจริงๆนะครับเซิร์ฟนี้นะครับ ขนาดผมถ่ายคลิปไม่แหลกนั่นนะครับ โอ้อะไรนี่
ทุกคนระวังตัว
ซี เอฟ ซี อะไร F ตัว F โอ้ย เซิร์ฟนี้ก็มีดีอะไรมากนะฮะก็ ก็ได้แล้วนะก็กดปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ได้ยังปั๊บเอาเข้าไป อ้าวทำไมไม่ได้ เอาขอไฟด้วยนะฮะก็ มีเงินอยู่ อ่ะ เงินที่มีศูนย์บาทนะฮะก็ เซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างจะแหลกหน่อยนะฮะก็เข้าเป็น ร้อยคนเลยนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมขอลาตัวท่านผู้ชมก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่คราวหน้านะฮะ